คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงการพับเหรียญโปรยทานคนถนัดซ้ายแบบที่สิบเก้าแล้วเด้อจ้า ดอกนี้สิชื่อว่าดอกนางแย้มจ้า ใส่ริบบิ้นฝั่งยาว สี่สิบหก เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ฝั่งสั้น สิบสาม เซนเนาะ สำหรับการขึ้นฐานสี่ก็สิใช้การขึ้นฐานแบบเดียวกันทั้งหมดเลยเด้อจ้า แต่ว่าคลิปนี้เราก็สิขออนุญาตรีบไปแบบเร็วๆเนาะ เพราะว่าก็สิบ่ได้เสียเวลาในการขึ้นฐานสี่หลาย ค่ะ ต่อไปเป็นการขึ้นฐานดอกชั้นที่หนึ่งจ้า นี่ค่ะ พับริบบิ้นไปข้างหลังแล้วก็โค้งริบบิ้นมาข้างหน้าพลิกริบบิ้นกลับด้านแบบนี้จ้า เส้นที่สองก็เฮ็ดคือกันจ้า นี่ค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็ พลิกริบบิ้นกลับด้านแบบนี้จ้า ให้เป็นเกลียวๆโค้งๆแบบเมื่อกี้นี้เด้อ พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง พลิกมาข้างหน้าแล้วก็พลิกริบบิ้นกลับด้านจ้า ฐานตัวนี้เราก็เคยขึ้นให้เบิ่งแล้วเด้อจ้า ก็สิมีในคลิปเก่าๆอยู่ สามารถไปเลื่อนชมกันได้ หรือสิเบิ่งในคลิปนี้เลยก็ได้ค่ะ พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง พลิกริบบิ้นมาข้างหน้า แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับด้านจ้า ให้เป็นโค้งๆแบบในรูปแบบเมื่อกี้เลยค่ะ นี่จ้า แล้วก็ดึงค่ะ ต่อไปก็เป็นการขึ้นฐานดอกข้างในเด้อจ้า เป็นการขึ้นฐานดอกตูมจ้า จับริบบิ้นมารวบใส่กันจ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนดอกเลยจ้า หมุนประมาณรอบหนึ่งเด้อจ้า ให้มาบรรจบหม้องไอ้ ดอกที่มันหมุนๆพอดี เสร็จแล้วก็งอริบบิ้นเข้าข้างในค่ะ สอดเลยจ้า การงอริบบิ้นเข้าข้างในก็สิได้เป็นฐานดอกตูมเด้อจ้า เบิ่งใหม่เด้อจ้า งอริบบิ้นเข้าข้างในแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดจ้า บ่ต้องพลิกริบบิ้นอิหยังเลยจ้า จับเสียบงอทางในเลย ริบบิ้นมันยาวก็อาจสิจัดทรงยากแหน่จักหน่อยเด้อจ้า นี่ค่ะ จับงอเข้าข้างในแล้วก็สอดได้เลยจ้า ขออนุญาตจัดริบบิ้นหน่อยเด้อ เพราะว่ามันยาวมันก็อาจสิเกะกะแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ จับสอดได้เลยจ้า เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่กลีบจ้า พอได้ครบสี่กลีบแล้วมันก็สิขึ้นเป็นฐานดอกตูมจ้า นี่ค่ะ ขึ้นเป็นฐานดอกตูมแบบนี้เด้อจ้า เสร็จแล้วเราก็สิเอาเส้นสีๆที่เราเตรียมไว้นี่จ้า มาสอดใต้ฐานดอกตูมค่ะ สอดลงไปตรงๆเลยเลยเด้อจ้านี่ สอดลงไปตามแนวนี่เลยจ้า อาจสิสอดยากแหน่จักหน่อยก็หาอุปกรณ์มาช่วยสอดเด้อจ้านี่ นี่ค่ะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ให้ทะลุข้างหลังอีกฝั่งหนึ่งพู้นละจ้า เสียบลงไปตรงๆเลยค่ะ นี่จ้า เสียบลงไปเลย อาจจะเสียบยากแหน่จักหน่อยจ้ะ มันก็สิมาทะลุข้างหลังแบบนี้เด้อ ไล่ไปให้ครบทั้งสี่เส้นเลยจ้า เสร็จแล้วก็สิได้แบบนี้เด้อจ้า เราก็เบิ่งข้างหลังว่ามีเส้นใดที่ล้ำมาบ่จ้า บัดทีนี้ขึ้นฐานกลีบต่อไปเด้อจ้า เส้นที่อยู่ข้างบนจ้า ให้เราพับเก็บใช้มือขวาเก็บไว้เด้อจ้า แล้วก็เส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายนี่จ้า ให้พลิกริบบิ้นไปข้างหน้าแล้วก็ม้วนกลับหลังแบบนี้จ้า เก็บฝั่งข้างบนก่อน เอาริบบิ้นไปข้างหน้า พลิกกลับหลังจ้า แล้วก็ม้วนลงข้างล่างจ้า เสียบใต้ฐานคือเก่าจ้า แบบนี้เลยค่ะ เส้นต่อไปเราก็เฮ็ดคือกันจ้า เก็บเส้นข้างบน ดึงริบบิ้นไปข้างหน้า ม้วนมาข้างหลังแล้วก็พลิกจ้า เราก็สิได้กลีบฐานข้างในเป็นแบบนี้เด้อจ้า เฮ็ดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยจ้านี่ ไปข้างหน้า มาข้างหลังแล้วก็พลิกริบบิ้นจ้า ดึงริบบิ้นไปข้างหน้าแล้วก็โยกกลับมาข้างหลังแล้วก็พลิก นี่จ้า ฐานตัวนี้อาจสิงงๆแหน่จักหน่อยเนาะ เสร็จแล้วจ้าข้างในกลีบดอก ต่อไปก็สิเฮ็ดกลีบอีกชั้นหนึ่งเด้อจ้า เป็นกลีบข้างนอกจ้า แต่ว่าก่อนที่เราสิไปเฮ็ดกลีบข้างนอกก็มาตัดเส้นสีสีออกก่อนเด้อจ้า เพื่อบ่ให้มันไอ้เกะกะ ตัดออกได้เลยจ้าทั้งสี่เส้น หรือว่าผู้ใดสิตัดทีหลังก็ได้จ้า แล้วแต่ผู้ถนัด ค่ะ การเฮ็ดกลีบดอกข้างนอกเด้อจ้า ม้วนพับริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็ม้วนให้เป็นลักษณะกรวยๆแบบนี้ค่ะ ยัดลงไปเลยจ้า ค่อยๆประคองนำเด้อจ้า อย่าให้ริบบิ้นมันหักเด้อ ถ้ามันหลุดหรือมันหักมันสิบ่สวยจ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง ม้วนริบบิ้นให้เป็นลักษณะกรวยๆแบบนี้จ้า แล้วก็สอดเลยจ้า นี่ค่ะ เราพยายามใช้มือประคองนำเด้อจ้า อย่าให้ริบบิ้นมันหลุดเด้อ ถ้าริบบิ้นมันหลุดแล้วมันจะไอ้เฮ็ดให้กลีบดอกข้างในน่ะมันบ่สวยจ้า ม้วนริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็เฮ็ดให้มันเป็นกรวยๆแบบนี้ค่ะ พลิกริบบิ้นกลับด้านมา นี่จ้า แล้วก็เสียบลงอั่นฐานใต้ฐานดอกได้เลยจ้า ใช้มือประคองทุกรอบเด้อจ้า ถ้าริบบิ้นมันหลุดแล้วมันสิบ่งาม พลิกริบบิ้นไปข้างหลังนี่ แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับด้านจ้า แค่นี้เองจ้านี่ ฐานดอกสุดท้ายก็แล้วแล้วจ้า นี่ค่ะ สำหรับมือใหม่ก็อาจจะเบิ่งยากงงแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ค่อยเฮ็ดไปจ้า เฮ็ดได้อยู่ดอกทุกคน มันบ่เกินความสามารถของเราดอกจ้า เราต้องลองเบิ่งเดะว่าเรามีความสามารถส่ำใด เสร็จแล้วก็ตัดได้เลยจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้าดอกนางแย้มของเรา